อับราฮัมลินคอล์นนะคะเขาพูดว่าถ้าสมมุติว่าเขาจะต้องตัดต้นไม้นะคะมีเวลาให้เขาแค่หกชั่วโมงนะคะสิ่งหนึ่งเลยเขาจะทำอย่างไรนะคะเขาจะลับขวานให้คมนะคะภายในสี่ชั่วโมงอีกสองชั่วโมงนะคะเขาถึงจะตัดต้นไม้ค่ะเขามีนัยยะที่ว่าเวลาที่คุณอยากประสบความสำเร็จนะคะสิ่งหนึ่งที่คุณควรที่จะต้องทำเลยนะคะก็คือการที่คุณต้องลับคมค่ะลับคมสมองของคุณลับคมความรู้หรือว่าชุดความรู้ของคุณให้แบบแน่นๆนะคะพูดง่ายๆเลยนะคะการที่คุณนะคะมีความรู้ในเรื่องนั้นๆหรือว่ามีประสบการณ์ในเรื่องนั้นๆแล้วคุณสร้างสมประสบการณ์นะคะจากความสำเร็จของคนอื่นนะคะคุณไม่ต้องเอาตัวเองนะคะลงไปทำเพื่อให้เสียเวลาในชีวิตของคุณนะคะช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ดีที่สุดเลยค่ะคุณเอาความรู้ความสามารถหรือว่าวิธีหรือขั้นตอนความสำเร็จของคนอื่นนะคะเอามาเรียนรู้เอามาศึกษาค่ะแล้วก็มาประกอบนะคะกับความชอบของคุณว่าคุณอยากจะทำธุรกิจแบบไหนนะคะคุณก็ค่อยๆลับคมนะคะให้อ่านให้มันซึ้งเรียนให้มันรู้ลึกชัดนะคะแล้วเอาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมาประกอบมาหล่อหลอมให้เป็นตัวคุณและจะทำให้คุณนะคะประสบความสำเร็จในอาชีพการงานที่คุณรักค่ะคุณอย่าลืมนะคะโลกของเราตอนนี้นะคะคือห้องสมุดดีๆนี่เองค่ะคุณจะเรียนรู้จากห้องสมุดของคุณได้ยังไงนะคะเลือกเอาสิ่งที่คุณรักเลือกเอาสิ่งที่คุณสนใจนะคะแล้วหาหน้าน้ำนะคะของกระแสหรือว่าโลกของเรานะคะว่าเราจะทำธุรกิจอะไรที่มันเชื่อมโยงนะคะทำให้เราสามารถที่จะมีรายได้และต้องเป็นสิ่งที่คุณรักด้วยนะคะถ้าใครสนใจนะคะอยากที่จะรู้ในเรื่องของการทำธุรกิจนะคะสามารถมาเรียนกับครูลิต้าได้นะคะครูนะคะสอนการสร้างธุรกิจบนโลกออนไลน์นะคะหรือที่เรียกว่า personal brand นะคะใครนะคะอยากที่จะเรียนรู้การทำธุรกิจเริ่มต้นจากศูนย์บาททำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จได้ถึงทุกวันนี้นะคะสามารถที่จะ inbox มาหาครูได้นะคะสอบถามรายละเอียดกับครูได้ครูลิต้านะคะสอนสร้างธุรกิจกับสิ่งที่คุณรักค่ะ